สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คุณพบพอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพอกันในวันเช้าที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มือดีมือเฮงมือปังมือดังมือรวยมือสุกมือหมันพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดฝากติดตามช่องใหม่เนเด้อค่ะสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน V1 จ้า มื้อนี้คลิปนี้เป็นตัวเลขของเซียนบางแคเซียนบางแคพี่น้อง งวดวังหันเพิ่นฝันกับเขาตรงๆเลยแค่สองห้าห้าสองงวดนี้เพิ่นฝันอีกแล้วพี่น้อง เพิ่นไลน์มาเว้าสู่ฟังเว้าความฝันตอนพี่น้องแฟนจอมอีซีฟังนำเด้อว่าซั่น เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เดินทางไปหาอาจารย์หนูกันภัยที่สักยันต์ไหมค่ะ เดินทางไปหาเพิ่นฮอดบ้านพะซั่น เพิ่นเห็นเพิ่นเลยเอิ้นขึ้นเทิงบ้านก็เลยย่างขึ้นเทิงบ้านเพิ่นพะนะ เลขบ้านเลขที่ตรงกับเลขหวยสูตรที่เพิ่นให้มาเด้อพี่น้องจ๋าสำหรับตัวเลขเซียนบางแค เพิ่นฝันวันพระจ้ะ เซียนบางแคเพิ่นฝันแม่นเด้อพี่น้องเพิ่นเป็นคนทำบุญทำทานเด้จ้ะ กะลองอภิจารณาจอบซ้อมเด้อมื้อนี้ก็เป็นมือเฮงมือปังมือดังมือรวยแล้ว สาวบ้านนาก็เลยหยิบยกตัวเลขความฝันเพิ่นมาเว้าสู่ฟังจ้า ความฝันเพิ่นตรงกับสูตรหวยคำนวณเพิ่นคักพี่น้อง บ้านเลขที่ เก้าสิบห้า ทับหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นให้มาก็คือเก้าไอ้เพิ่นให้สามตัวเลขความฝันเด้อค่ะที่สำหรับเซียนบางแคเพิ่นให้มาน่ะ เพิ่นให้มาห้าเก้าห้าแล้วก็ห้าหนึ่งห้าเด้อจ้ะ สำหรับตัวเลขความฝันลองเบิ่งค่ะ แต่ว่าเลขสูตรหวยคำนวณเพิ่นกะยังคงเดิม ให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี จับตาดูดีๆจ้ะเลขเซียนบางแคเลขสูตรหวยคำนวณเพิ่นสามตัวแต่ก็มีให้เห็นแล้วเด้อจ้ะ แล้วก็เลขเพิ่นนี่ บนเป็นบนลังเป็นลัง ก็ให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งว่าเป็นตานำไปลงทุนบ่แต่สาวบานาว่าเลขงามพี่น้อง หันตัวใดซื้อใดก็ซื้อไว้ในเด้อค่ะเอาสิให้เบิ่งสูตรหวยคำนวณเพิ่นอีกจ้างวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับตัวเลขเซียนบางแคจ้า คู่เด่นเพิ่นจับให้หาสามสามห้า สามเก้าเก้าสามคู่รองเจ็ดห้า แล้วก็ เก้าห้าแล้วก็หนึ่งศูนย์เด้อจ้ะสำหรับเลขสามตัวสามเก้าห้า ห้าเก้าสามจ้า สำหรับตัวเลขล่างเด้อพี่น้องจับคู่เด่นคือสามสอง สามห้า สี่สอง หกสองและหกสี่จ้า เลขเพิ่นงามจ้ะแต่ว่าโอ้ยมันอันปวดโพบกโมบกเขียบพี่น้องหมุดขี้ดินแก่นหมุดยากยากจ้ะ ซื้อตัวใดกับบ่ได้พี่น้องจ้ะเฮ็ดจังไดบาดที่นี่อันเบิกคู่สู่คู่ตูกะโลดพี่น้อง เอากะได้เบิ่งกะจอบซ้อมจ้ะแต่ว่าให้ติดตามเลขฝันเพิ่นเด้อค่ะ เลขความฝันเพิ่นเพิ่นจะฝันแม่นเด้อสำหรับตัวเลขเซียนบางแค กะลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าสาวบ้านนาอยู่กับเซียนบางแคมาหลายปีแล้วจ้ะเพิ่นแม่นอีหลีเด้อ เอาผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กิ้งๆเป็นกำลังใจให้สาวบ้านนาในเด้ออย่าลืมติดตามช่องใหม่ด้วยจ้า สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน V1 ค่ะสำหรับชมรมคนรักตัวเลข ช่องเก่าก็อย่าลืมค่ะ ติดตามไปน้ำแน่ค่ะบ่ได้ไปไสก็ยังอยู่ในช่องเก่าอยู่เด้อพี่น้องก็ยังสิทำให้เอ่อเจ้านายเพิ่นเห็นอกเห็นใจก็สิทำต่อไปจ้ะอืมเอาพี่น้องคะคลิปนี้ให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คนเฮงปังดังรวยสู่ขู่สู่คนในงวดวันที่ สิบหก คือมื้อนี้ค่ะ ให้รับทรัพย์น้ำกันสู่ขู่สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าสาธุสาธุไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ